บันทึกแล้ว <laughs> แล้วจะกัดกันทำไม ทางเข้านะคะทุกคน พาเจเจไปหาเพื่อนนะคะ โอ้ทุกคนเห็นไหมเพื่อนเต็มเลย
ตอนนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวมันจะทำ สวัสดีค่ะพบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้พาเจเจมาหาเพื่อนค่ะทุกคน เห็นแล้วใช่ไหมข้างหลัง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เยอะมากเลยนะคะทุกคน
เราเรายังไม่ซื้ออาหารนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามาลุม
เดี๋ยวเขามาลุมเรานะคะ
ไปดูภาพ
เราไป
ว่าการให้อาหาร อ่า ลิงน้อยของเราจะเป็นยังไง เห็นไหมเห็นไหมน้ำหลบเลยนะเห็นไหม
เพชรน้ำให้แหวพ่อบ่อย
มา ไปให้อาหารกัน
สีว่าแล้วลูกสีว่าได้หลายหลักใจเอา
เร็วเร็วเร็ว
สีว่าลงสีว่าลงอยากจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะ
สีว่าแห้งลูกสีว่าแห้ง
ขอยาก
เออลูกก็ย่านลูกก็ย่านมาย่านธรรมชาติขนาดอยู่ซื่อๆธรรมชาติที่ลูก แล้วนะอุ้ยตัวเล็กๆนี่ สีว่าได้แล้ว
เห็นไหมคะเพื่อนเพื่อน วายเอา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 เจ้าอย่าโดดนะ
เก็บมันพอเลยโอ้ยจะเป็นสีไกลๆ
เจ็บเลยปากมากเลยเพื่อนดูเห็นไหมเห็นไหมเอาเป็นก็มากินน้ำมูกเลยนางอยู่คนนั้น
โอ้ยทุกคนเยอะมาก โอเค
เอาพาพา
เร็ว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 ไม่เอาเอาแยกเลยกัน
ตายตายตายกูเรื่องถู
มันตลกตอนนี้คือจักบาทละพี่มันเป็น
หกสิบบาท
อะไรเหรอ
พอไหมพอไหม
กินแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
มันกัดกู
เอาเนี่ยเอา เอาเนี่ย
ไอ้ห่ามันกัดกูเนี่ยมันกัด
โอ้ยทำไมนั่งน่ารักกันจังเลยเนี่ย
เออเอาเอา
เออน่ารักก็ล่ะ
เอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เออกินให้มันเรียบร้อยแบบนี้แหละเออ
เออน่ารักน่ารักก็ล่ะเนี่ย
โอ้ยเอาทำไมร้องไห้
อะไรอ่ะ
มันแบบไหน
เออแต่หั มาเหรอ
บันทึกแล้ว แล้วจะกัดกันทำไม
พัดมาที่เหนือตลกแฮะ
โอ๊ย
ไอ้ลิงไอ้จ๋อไอ้จ๋อจ๋อจ๋อมาไหนเนี่ย แย่งกันใหญ่เลย
แย่งกันใหญ่เลย
แล้วไปไปหนีเถอะ อย่ามันกัดกู
อันตัวนี้ขโมยของในรถมานะคะทุกคน
ขโมยกินของยาย
เอ้ยขโมยของมานะ
ขโมยกินของยายหมดเลย
อุ้ยอันนี้ก็ เหมือนลิงเลย <laughs> แต่เป็น นู่นนะคะทุกคน นู่นกำลังขึ้นต้นไม้นี่สองตัว กำลังขึ้นต้นไม้
นี่ขโมยกินอาหารยายหมด
ไหนตัวไหนขโมย
จ๋อ
ตัวไหนขโมย
ลิงหรือหมา
ค่ะ เพื่อนๆ ก็ลิงน่ารักมากเลย แบบรอให้อาหาร
ใช่
มันหิวมากเลย
มันหิว
เพราะว่าเรามาเช้าเนาะ ก็ยังไงก็
ถ้าใครผ่านมาแถวนี้
ถ้าใครมาผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาให้ได้นะคะ
กู่ กู่พระโกนานะคะทุกคน อยู่อำเภอสุวรรณภูมิใช่ปะ
ใช่สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะคะ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
นายเธอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย